สวัสดีครับสองชัดชาติวันนี้กับ พระขุนแผน โหงพราย หลวงพ่อกวยชุตินตโร วัดบ้านขุด อำเภอบ้านแค จังหวัดชัยนาท พระหงพรายรุ่นนี้ สร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ขึ้นมา โดยใช้เนื้อผง พุทธคุณ ผสมว่านมงคล ดินมงคล เรามาดูรายละเอียดของรูปแบบพิมพ์รุ่นนี้กันเลยครับ เบื้องต้นเราดูถึงรูปแบบของพิมพ์ มิติของพระ ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้าง ด้านล่าง ต่อจากนั้นครับเรามาส่องชัดๆกันครับ เบื้องต้นครับเราดูบริเวณใบหน้าโดยรวม จะเป็นลักษณะเหมือน ห้าเหลี่ยม ด้านบนเราจะเห็นเกศ สองชั้น เป็นรอน ปลายจะยาวขึ้นเล็กน้อย ด้านข้างเราพอจะเห็นใบหูเล็กน้อย บริเวณช่วงคอคางจะเว้าลง อกจะโค้งขึ้นนูนอกผาย บริเวณหัวไหล่จะยกขึ้น บริเวณมือจะอุ้ม ลูกกรอก หัว ลำแขนช่วงตัวแขน ตัว จะเป็นมิติ แขนหักศอก ร่องรักแร้จะเป็นสามเหลี่ยมเว้าลึก ดูตามร่องไฟ เราจะเห็นเป็นมิติ บริเวณหัวเข่าและเท้า จะเป็นมิติเป็นร่อง หัวเข่า เท้า บริเวณเท้า ข้อเท้า ด้านขวามือบริเวณหัวเข่า ข้อเท้า บริเวณตรงกลางจะเป็นหัวกะโหลก เบ้าตาจะยุบลงไป จมูกและปากของกะโหลก ร่องจะลึกเป็นมิติแบบสามเหลี่ยม ในซุ้มให้เราสังเกต เส้น จะนูนขึ้นมา เส้นซุ้ม จะอ่อนช้อยประณีต ใบของช่องซุ้มเป็นมิติ จะนูน เส้นเว้าของซุ้ม เป็นร่องคู่ให้เราสังเกต ต่อจากนั้นเรามาดูด้านหลัง เริ่มจากด้านบน ด้านหลัง ลักษณะของพระ การกดอยู่ที่ความสมดุลของมือผู้กดของหลวงพ่อ หรือพระลูกวัดที่ร่วมช่วย เราจะเห็นเนื้อผงพุทธคุณ ว่านเกสรว่านมงคล จะมีผง อี ที เจ ปัทมังตรีนิสิงเหมหาราช ผงพุทธคุณ น้ำผึ้งเสก ขมิ้นเสก แร่เสก ทรายเสก แร่อุกกาบาตเสก มีผสมอยู่บ้าง แร่เจ้าน้ำเงิน แร่อุกกาบาต แร่เจ้าน้ำเงิน พอเห็นประปรายเส้นเกศาของหลวงพ่อผสมอยู่ด้วย ดินใจกลางเมือง ดินกรุขุนแผนบ้านกลางที่หักชำรุด หรือที่สะสมมา ร่วมผสมอยู่ด้วย ไขเสมา ผงเศษไม้ ว่านไก่กุก ให้เราพยายามสังเกตแม่พิมพ์ เนื้อผง พุทธคุณ บางจุดจะเห็น แร่เสกทรายเสก น้ำมันเสกที่ไขขึ้นออกมาตามธรรมชาติ ราของดิน ราของว่าน ขึ้นเป็นเกล็ด โดยธรรมชาติของอายุของเนื้อพระด้วย จะทำให้เราเข้าใจในเนื้อหาของเนื้อพระ สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติและกาลเวลาของพระ มีหลุดล่อนตามกาลเวลา การดันของเนื้อพระอากาศ เราพอจะเห็นส่วนประกอบต่างๆใน การผสม และกดไป บางจุดจะเห็นผงพุทธคุณเยอะ เม็ดเล็ก แร่บางส่วน เส้นเกศาของหลวงพ่อ พอเห็นบ้างประปราย อยู่ที่การ โขกผสมในช่วง จังหวะนั้นๆ ราดิน ราผง ต่างๆ ธรรมชาติ แร่เจ้าน้ำเงิน แร่อุกกาบาต สะเก็ดดาวตกที่เก็บสะสมมา ล้วนเป็นมงคล ล้วนเป็นสิ่งที่ ป้องกันอาถรรพ์ได้ดียิ่งนัก ต่อจากนั้นเรามาดู ด้านข้างของพิมพ์พระรุ่นนี้ เริ่มจากด้านหน้า พลิกด้านขวามือเริ่มจากด้านบน การกดพอจะเห็นเนื้อ มวลสาร แต่ละจุดมีหลุดล่อนบ้างตามกาลเวลา ความหนา ของพระ หรือจะหนาน้อยหนามาก อยู่ที่วัตถุดิบของเนื้อหาของพระในแต่ละนั้นๆ ถ้า แก่ดินมีการหดตัวเล็กน้อย แก่ว่านมีการหดตัวเล็กน้อย แก่น้ำมันก็มีการบิดตัวของเนื้อพระ อยู่ที่น้ำหนักในการใส่ลงไปทั้งหมด บางองค์ แก่ดินเสกทรายเสกก็อาจจะหนา ตามลำดับ ต่อจากนั้นเรามาดูด้านซ้ายมือของเนื้อพระ เริ่มจากด้านบน เราจะเห็นแร่ เสกทรายเสก แร่อุกกาบาต ผงมวลสารมงคลผงพุทธคุณ จับตัวเป็นก้อน แล้วแต่ที่น้ำหนักการผสม นั้นอยู่ด้วย บางส่วนจะเห็น ผงกรุ ดินบ้านกลาง ที่มีส่วนผสมอยู่ด้วย ส่วนตรงนี้จะหนักช่วงน้ำมัน การประสานของเนื้อ ราของว่าน และดิน ขึ้นโดยธรรมชาติ ต่อจากนั้นเรามาดูด้านใต้ฐาน เห็นผงพุทธคุณ เป็นบางส่วนที่พอเห็นได้ แร่เจ้าน้ำเงิน แร่อุกกาบาต เป็นอีกหนึ่งเนื้อพระ ต่อจากรุ่นดินเจ็ดป่าช้า พุทธคุณจะโดดเด่นเรื่องมหาเสน่ห์เมตตามหานิยมอย่างสูงมีโชคลาภหนุนดวงชะตาสำหรับผู้ที่สวมใส่และเสริมโฉลก แคล้วคลาดถึงขั้นคงกระพันชาตรี โดยมีพระคาถาที่ตั้งบูชาเอาไว้ ตั้งนะโมสามจบตามด้วยพระคาถาของหลวงพ่อกวย สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อิติสุขโตชุตินทโรนะโมพุทธายะนะสิวังพรัมมามะอาอุนะสิวังพรัมมามะอาอุนะสิวังพรัมมามะอาอุนะโมพุทธายะนะมะปะทะจัพพะกสะ อิสวาสุสุโสอิอสังวิสุโลปุสะปุพะอิสวาสุสุโสอิอสังวิสุโลปุสะปุพะ อิสวาสุสุโสอิอสังวิสุโลปุสะปุพะ เอหิมาเรหิ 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 สุนะโมโลโลโมนะสุ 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 ตามแต่ที่ ผู้บูชาติดตัว อธิษฐาน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปให้กับผมด้วยนะครับ หรือเข้าไปในช่องของ YouTube พิมพ์คำว่า Z ใหญ่ W O M Z ใหญ่ W O M ห้าสี่ห้าเก้าห้าสาม จะเจอรายละเอียดของการทำคลิปพระนั้นนี้ทั้งหมด สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ